ทุกครั้งที่ผมขึ้นมาที่นี่ ร่องรอยที่จารึกคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้ตามกาลเวลา จะชวนให้ผมนึกถึงปราสาทอีกหลัง ไกลออกไปจากนี้ 200 กิโลเมตร ผมกำลังทบทวนเรื่องราวความเป็นมาของข้อพิพาทกรณีปราสาทพระวิหาร ตั้งแต่ในยุคที่ชาวขอมโบราณสร้างปราสาท หรือที่เรียกว่าศรีสิขเรศวรในสมัยนั้นขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมความศรัทธาสูงสุดต่อศาสนา และไม่เคยมีใครตั้งคำถามครับว่า ใครเป็นเจ้าของ แล้วปราสาทก็ถูกทิ้งร้าง จนถึงยุคล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสเข้ามาเป็นใหญ่ในแถบนี้ เกิดการขยายอำนาจเหนือดินแดน รวมถึงการทำสนธิสัญญาและแผนที่แบ่งเขตแดนขึ้น ครับ ปราสาทพระวิหารมีเจ้าของก็ตอนนี้เอง ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยได้ดินแดนบางส่วนกลับคืนมา รวมถึงปราสาทพระวิหารด้วย แต่ในที่สุดก็ต้องคืนอำนาจเหนือดินแดนไป ทำให้ปราสาทพระวิหารกลับคืนไปอยู่ใต้อำนาจของฝรั่งเศสอีกครั้ง ก่อนที่ไทยจะส่งกำลังขึ้นไปที่ปราสาท จนเกิดการประท้วงจากทั้งฝรั่งเศสและกัมพูชา นำไปสู่การยื่นฟ้องไทยต่อศาลโลก ในคดีปราสาทพระวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2502 อย่างที่เราทราบกันทำไมศาลถึงได้ตัดสินว่าปราสาทเป็นของกัมพูชา นี่คือคำถามที่ยังค้างใจผม เพราะแผนที่ที่ถูกขีดเส้นเขตแดนกันเอาปราสาทพระวิหารไปอยู่ในดินแดนใต้อำนาจของฝรั่งเศสหรือกัมพูชาในปัจจุบันงั้นเหรอ ในปีพุทธศักราช 2502 กัมพูชายื่นคำขอต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้วินิจฉัยว่า กัมพูชาเป็นเจ้าของปราสาทพระวิหาร และให้ไทยถอนกำลังออกจากปราสาทและบริเวณใกล้เคียงปราสาท และในปีพุทธศักราช 2505 ศาลก็ตัดสินว่า ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และไทยต้องถอนกำลังทหาร ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ออกจากปราสาทพระวิหาร หรือบริเวณใกล้เคียงปราสาท ก็แสดงว่าศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 แล้วล่ะครับ สำหรับคนไทยในตอนนั้นก็คงยากที่จะมีใครเห็นด้วยนะครับ
สำหรับกรณีปราสาทพระวิหาร ซึ่งศาลโลกได้วินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วนั้น ข้าพเจ้าขอทบทวนความเข้าใจกับเพื่อนร่วมชาติทั้งหลายว่า รัฐบาลและประชาชนชาวไทยไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลโลก ทั้งในข้อเท็จจริงในทางกฎหมายระหว่างประเทศ และในหลักความยุติธรรม เมื่อเป็นดังนี้ แม้รัฐบาลและปวงชนชาวไทย จะได้มีความรู้สึกสลดใจและขมขื่นใจเพียงใด ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ ก็ต้องปฏิบัติตามพันธกรณีในกฎบัตรสหประชาชาติ
คณะรัฐมนตรีของไทยในสมัยนั้นจึงมีมติให้ปฏิบัติตามคำพิพากษา โดยถอนกำลังออกจากปราสาทพระวิหาร และล้อมรั้วลวดหนามรอบตัวปราสาทและบริเวณใกล้เคียงปราสาท แต่ได้สงวนสิทธิ์ในการเรียกร้องคืนเอาไว้ครับ
ศาลตัดสินเพียงแค่3ประเด็นนะครับ ที่ชัดเจนก็เห็นได้ในบทปฏิบัติการของคำพิพากษาก็คือ1ศาลตัดสินว่า ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาคือตั้งอยู่บนดินแดนนะฮะ ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาอันนี้คือข้อที่1ที่ศาลตัดสินนะฮะ แต่ศาลก็ไม่ได้บอกว่า ตรงไหนล่ะที่เป็น เขตแดนทางบกนะฮะ ระหว่างไทยกับกัมพูชา
หลายคนก็ชี้ให้ผมสังเกตว่า ศาลตัดสินแต่เพียงความเป็นเจ้าของปราสาทเท่านั้น ไม่ได้ตัดสินว่าเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาบนแผนที่ฉบับนั้นถูกต้องแล้วหรือไม่ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ศาลโลกวินิจฉัยว่ากัมพูชาเป็นเจ้าของปราสาท ตอนนั้นไทยเองก็สู้คดีนะครับว่าแผนที่นั้นผิด เนื่องจากไม่ได้เป็นไปตามสันปันน้ำในภูมิประเทศจริง และไทยก็ไม่เคยยอมรับแผนที่ฉบับนี้
เราไม่มีทางรู้เลยว่า แผนที่ทำขึ้นถูกต้องหรือไม่เพราะเรายังไม่มีเทคโนโลยีเพียงพอในขณะนั้นที่จะตรวจสอบ
ในการตัดสินว่าปราสาทเป็นของใคร ศาลมองว่า ผ่านมาหลายสิบปีนับจากมีการทำแผนที่จนถึงวันตัดสินคดี ไทยไม่เคยคัดค้านแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ระหว่างดงรักเลย เพื่อนนักกฎหมายของผมบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่ากฎหมายปิดปากครับ แถมศาลยังมองว่าฝ่ายไทยเผยแพร่แผนที่นี้อย่างกว้างขวางรวมถึงมีการขอแผนที่เพิ่มเติมจากฝรั่งเศสด้วย
เหตุผลหลักก็คือเหตุผลเรื่อง การยอมความประพฤติปฏิบัติของฝ่ายไทยนะฮะในการที่ไม่ได้โต้แย้งว่าแผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสเนี่ยหรือแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่เรียกในคำพิพากษาศาลเนี่ยนะฮะ เป็นแผนที่ที่ ไม่ถูกต้อง นะฮะฝ่ายไทยมีโอกาสหลายครั้งที่จะโต้แย้งความไม่ถูกต้องของแผนที่แต่เราไม่ได้โต้แย้งในขณะนั้น
นี่คือหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ศาลโลกยกขึ้นครับ นอกจากนี้ศาลยังใช้เหตุผลอื่นๆ อย่างเช่นการที่ไทยไม่ตอบหนังสือประท้วงของฝรั่งเศสและกัมพูชา การที่ไทยไม่ได้ยกเรื่องปราสาทพระวิหารขึ้นหารือในการประชุมของคณะกรรมการประนอมสยามฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช 2490 หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และการที่ไทยเองพิมพ์แผนที่สองฉบับ แสดงปราสาทอยู่ในกัมพูชาด้วยเหตุผลเหล่านี้ ศาลจึงตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาครับ ดังนั้นตอนนี้สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าก็คงไม่สามารถที่จะแย้งคำตัดสินของศาลโลกได้ เพราะคำพิพากษาของศาลโลกถือเป็นที่สุดและอุทธรณ์ไม่ได้ อีกอย่างกำหนดเวลาการขอแก้ไขคำพิพากษา ถ้าหากว่ามีหลักฐานใหม่ที่ต้องดำเนินการภายใน 10 ปีตามข้อ 61 ของธรรมนูญศาลโลกก็สิ้นสุดลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 แล้วด้วยครับ เรื่องของตัวปราสาทนั้นชัดเจนไปแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 แล้วพื้นที่ที่เขาเรียกกันในวันนี้ว่า พื้นที่พิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตรนั้นมาจากไหน
ก็คงจะมาจากเรื่องที่ว่าฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าบริเวณ vicinity นะฮะบริเวณปริมณฑลของปราสาทพระวิหารหรือบริเวณโดยรอบพระวิหารเนี่ย กินขอบเขต พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนะฮะซึ่งฝ่ายไทยก็อ้างว่า จริงๆปราสาทพระวิหารเนี่ย เราส่งมอบให้กัมพูชาไปแล้วในสมัยจอมพลสฤษดิ์นะฮะครม.สมัยนั้นก็ได้ล้อมรั้วลวดหนามส่งมอบไป กัมพูชาก็ยอมรับแล้วว่าตรงนั้นน่ะคือบริเวณที่ ฝ่ายไทยได้ชำระหนี้ตามคำพิพากษาไปถูกต้อง
คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากตัดสินคดีแล้ว ไทยจัดทำแผนที่มาตราส่วน 1:50,000 ชุด L7017 ขึ้น โดยแสดงเขตแดนที่ไทยเข้าใจตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส คริสต์ศักราช 1904 และแสดงขอบเขตบริเวณใกล้เคียงปราสาทพระวิหาร ที่กำหนดโดยมติคณะรัฐมนตรีปีพุทธศักราช 2505 เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลกด้วย แต่กัมพูชายังยึดถือเส้นเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ฉบับเดียวกับที่กัมพูชาเคยยื่นฟ้องต่อศาลโลกนั่นแหละครับ กัมพูชามองว่าแผนที่นี้ผ่านการรับรองจากศาลโลกแล้ว ทั้งที่ศาลโลกก็ไม่ได้ตัดสินไว้นะครับว่าเส้นเขตแดนนั้นถูกต้อง ที่จริงแล้วในปีคริสต์ศักราช 1904 หรือพุทธศักราช 2447 ไทยและฝรั่งเศสจัดทำอนุสัญญาเรื่องเขตแดนระหว่างกัน โดยบริเวณปราสาทพระวิหารนั้นตกลงกันให้ใช้สันปันน้ำครับ และต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1907 หรือพุทธศักราช 2450 ฝรั่งเศสได้พิมพ์แผนที่ระวังดงรัก ซึ่งอยู่ในชุดแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ขึ้น เส้นเขตแดนที่ขีดนั้น แม้มีเจตนาแสดงสันปันน้ำแต่ไม่ตรงกับสันปันน้ำตามภูมิประเทศจริง เส้นเขตแดนนี้ลากผ่านตอนเหนือของปราสาทพระวิหาร และทำให้ปราสาทอยู่ในดินแดนใต้อำนาจของฝรั่งเศสหรือกัมพูชาในปัจจุบัน จนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ กัมพูชานำแผนที่ที่ว่ามาถ่ายทอดเส้นลงบนแผนที่สมัยใหม่ ตามความเข้าใจของตัวเอง เทคนิคการทำแผนที่ที่ต่างกันเป็นร้อยปี ย่อมทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนอย่างแน่นอนครับ ส่วนหน้าตาของแผนที่มาตราส่วน 1:50,000 ที่ไทยจัดทำขึ้นตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส คริสตศักราช 1904 จะยึดเส้นสันปันน้ำตามภูมิประเทศ ประกอบกับแนวรั้วลวดหนามตามมติคณะรัฐมนตรีปีพุทธศักราช 2505 เพราะอย่างนี้ก็เลยเกิดพื้นที่พิพาทใหม่ 4.6 ตารางกิโลเมตร อย่างที่เขาพูดกันนั่นเองครับ ผมเคยลองคิดเรื่องแผนที่ดงรักหลายหน ลองค้นว่าเคยมีใครตั้งคำถามหรือเปล่า ว่าทำไมในสมัยนั้นเราไม่คัดค้านแผนที่อย่างที่ศาลโลกว่า
หรือว่าบรรพบุรุษของเราที่มีเหตุผลที่สำคัญกว่า การที่จะมาแย่งชิงศาสนสถานแห่งหนึ่ง เพื่อให้มาเป็นของตน
อย่าลืมนะครับว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสที่ได้อำนาจเหนือดินแดนแถบนี้จนเกือบหมดแล้ว
รูปพวกนี้เป็นรูปที่ฝรั่งวาดทั้งนั้นนะฮะเพราะนั้นมันก็แสดงอยู่แล้วว่าฝรั่งทำอะไรกับสยาม
และเราก็เสียอำนาจเหนือดินแดนไปไม่รู้เท่าไหร่
แทบไม่ต้องถามเลยว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่
จนสามารถรักษาเอกราชของสยามไว้ได้ ในสถานการณ์บีบคั้นแบบนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าครั้งนี้ก็เช่นกันที่บรรพบุรุษของเรามองการไกลไปกว่านั้น แม้จะรู้แก่ใจว่าถูกเอาเปรียบ แต่ท่านเหล่านั้นก็เลือกที่จะยอมเสียน้อยดีกว่าเสียมากครับ เสียปราสาทไปก็จริงแต่เราได้สิ่งที่มีค่ากว่า นั่นก็คือเส้นเขตแดนสยามที่ฝรั่งเศสยอมรับยังไงล่ะครับ เส้นเขตแดนที่จะเป็นหลักประกันความเป็นเอกราชและอธิปไตย ปกป้องสยามจากการรุกรานของประเทศใดๆได้ตราบเท่านาน สำหรับผมนี่คือกุศโลบายในการรักษาประเทศไว้ให้ลูกหลานของคนสมัยนั้นครับ
เราไม่มีทางรู้ความคิดของคนในสมัยนั้น แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า คนรุ่นเรา เลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำอะไรกันต่อไป
เรามีทั้งปัญหาเขตแดน รวมถึงในบริเวณปราสาทพระวิหารที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันต่อไป
ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนปัญหาว่าอันนี้ของใครอันนี้ของใครแย่งกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับในกลุ่มอาเซียนก็มีแต่ว่ามันไม่ถูกนำมาปลุกระดมให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต เขาทรีตมันเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่โตเกินไป
และเรายังรอการตัดสินการตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารที่น่าจะมีขึ้นในปีพุทธศักราช 2556 ด้วย แต่ถึงยังไงเราก็คงจะต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ให้ความตั้งใจที่จะรักษาดินแดนและเอกราชของบรรพบุรุษต้องสูญเปล่า และไม่ให้ปัญหาเพียงเรื่องเดียวที่เกิดจากการแบ่งเขตแดนโดยประเทศภายนอก ซึ่งเข้ามาขยายอำนาจในภูมิภาคของเราในอดีต มาทำลายความสัมพันธ์ของเราทั้งสองประเทศลง
สิ่งที่ดีที่สุดผมก็คิดว่าน่าจะคิดถึงอนาคตร่วมกันของทั้งสองประเทศนะฮะผู้นำทั้งสองประเทศน่าจะหาทางแก้ปัญหาโดยสันติวิธีให้ยั่งยืนดีกว่าที่เราจะมุ่งเอาแพ้เอาชนะกัน
คนเดือดร้อนก็คือคนชายแดน ที่ภูมิสโรที่ศรีสะเกษ ที่เขตพระวิหารอะไรอย่างเงี้ย โดยมาก เรื่องแบบนี้พอปะทุขึ้นมา คนเดือดร้อนคือคนตัวเล็กๆคนชายแดน
ก็พยายามอย่ามองระยะสั้นมองระยะยาวว่ายังไงไทยกับกัมพูชา ก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปแหละนะครับ จนกว่าโลกจะสลายแล้วก็ นี่ก็ยังจะเข้าสู่อาเซียน AEC เนี่ยนะฮะ มันมีอะไรตั้งเยอะที่จะต้องนำมาคิดกันช่วยกันให้อยู่กันอย่างสงบสันติสุข
ใช่ครับ ผมค้นคว้าข้อมูล ผมพยายามทำความเข้าใจในอดีต ไม่ใช่เพื่อตัดสินถูกผิด แต่เพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้ผมควรเดินหน้าต่อไปยังไง ความแตกแยกมีแต่จะให้บทเรียนแห่งความสูญเสีย เราต้องคิดให้กว้าง คิดให้ไกล คิดถึงอนาคตของทั้งสองประเทศ เสียงจากอดีตบอกกับผมอย่างนี้ครับ